สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องอีบุญ Channel กันทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องอีบุญ Channel กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะอีบุญก็เปลือยหน้าสดมาเรียบร้อย เตรียมที่จะพาทุกคนแต่งหน้ากันอีกแล้วค่ะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะค่ะอีบุญจะพาทุกคนนะคะ มาแต่งหน้าวันศุกร์นะคะ ด้วยชุดไทยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่งยังไงให้ดูเป๊ะปังนะคะ แบบปุริเย่ไปเลยนะคะ วันนี้เตรียมไปดูกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะ วันนี้อีบุญขอลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัววิซีนะคะ ทุกคนคือชื่นชอบมากค่ะ ตัวนี้ลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะอีบุญขอลงตัวนี้นะคะ เป็นสมูทโต Tomato Ole Smooth White นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสิวยุบแน่นอน แล้วก็อีบุญใช้ตลอดคือดีมากค่ะทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะอีบุญขอลงตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดนะชานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ใช้ดีอีบุญใช้จริงนะคะ ทุกคนลงตัวนี้ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะอีบุญขอลงตัวเป็น primer นะคะ บอกเลยว่าคนที่จะลง primer นะคะ วันนี้เพราะว่าวันนี้งานออกแดดกลัวแบบว่าร้อนนะคะ กลัวแบบว่าหน้าเยิ้มใช้ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า primer ตัวนี้คือใช้ดีมากนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนอีบุญจะใช้เป็นตัวนะคะ เป็นตัวชีคอสเมติกนะคะเบอร์ 03 บอกเลยว่ารองพื้นเขาดีมากดีจริงดีเวอร์นะคะ บอกเลยว่าให้คะแนนเต็ม 10 บอกเลยว่าฉันให้เต็มเพราะว่าฉันชอบ นาบุญนะคะจะใช้ 2 กดพอนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้ววันนี้นะคะขอผสมสีด้วยนะคะ Music Flower นะคะ เป็น Photogenic เป็นรองพื้นนี้นะคะ เป็นเบอร์ 107 นะคะ ทุกคนขอผสมนิดหนึ่งนะคะ ลงเลยค่ะ จะเลือกเซตแป้งนะคะ เป็นแป้งที่เบาบางเบามาก บอกเลยว่าแป้งตัวนี้บางเบามากนะคะ เป็นแป้งของสีวนานะคะ เบอร์ 02 นะคะ ทุกคนใช้ตัวนี้เลยจ้า ค่ะเป็นสีฝุ่นนะคะ ทุกคนเราจะใช้เบอร์สีเข้มนะคะ บริเวณหางคิ้วนะคะ และสีอ่อนบริเวณหัวคิ้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เอาสีอ่อนจาก palette เมื่อกี้นะคะ มาปัดทำสันจมูกกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้ตัว palette ODBO นะคะเป็น palette ที่ถูกมากนะคะมาการเหลานะคะ กรามบริเวณกลางของเราค่ะใช้สีเข้มเลยนะคะผสมกันเลยจ้า กรอบหน้าเราก็มีแล้วนะคะต่อไปเราจะมาที่งานตานะคะอีบุญจะใช้แค่ตัว2ตัวนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่า2ตัวนี้เขามาเป็นคู่กันนะคะบอกเลยไปซื้อนะคะทุกคนมาเป็นคู่กันนะอันสีหนึ่งใช้เป็นเหมือนลิปสติกนะคะแต่จะบอกเลยว่าเป็นเนื้อ matte นะคะแต่ก็ถือว่าไม่ matte ไปเลยนะคะใช้ง่ายบอกเลยว่าตัวนี้2ตัวนี้ใช้ง่ายมากเดี๋ยวจะทำให้ดู บอกเลยนะคะว่าเห็นไหมเกลี่ยปุ๊บเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะบอกแนะนำให้ไปซื้อในราคานางจะอยู่ในราคาประมาณ95 บาทประมาณนี้นะคะทุกคนไปหาซื้อกันได้เลยนะคะของอะไรเนี่ย B w i t นะคะข้างหลังอ่านไม่ออกน่าจะเป็น B w i t อะไรสักอย่างนี่แหละ นะคะเป็นตัวนี้2ตัวมันจะมีหลายสีมากนะคะแล้วก็แถมที่มีประกายมุกมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเป็นประกายมุกตัวนี้นะคะในการบริเวณ หัวตานะคะเราจะทำบริเวณหัวตานะคะ สีส้มตัวนี้นะคะเบอร์ 03 นะคะตัวเดิมนะคะบริเวณทาบริเวณตาล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้ดูสวยงามนะคะ นี่ สวยมากแม่ต่อไปนะคะเราจะกรีดตานะคะเพื่อความกรุบกริบจ้า ขนตาล่างด้วยนะคะทุกคนอย่าลืม เสร็จแล้วนะคะเราจะปัดแก้มด้วยสีชมพูส้มผสมกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะเราก็จะปัดคิ้วนิดหนึ่งนะจ๊ะมัสคาร่าปัดคิ้วนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเราใช้ตัว shimmer นะคะสีขาวมุกนะคะแต้มบริเวณ หัวจมูกสันจมูกดิใช่ไหมบริเวณจมูกไปนะคะเราจะใช้เป็นตัวลิปของ Baby Face นะคะเบอร์13นะคะออกเป็นสีส้มๆนิดหนึ่งนะคะเราจะทาเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนไม่รู้ว่าสวยถูกใจทุกคนหรือเปล่ารู้สึกว่าลุคนี้ก็แต่งไม่ได้ยากนะคะก็แต่งชิวๆสบายๆนะคะเป็นแต่งแบบรวดเร็วและทันใจมากบอกเลยว่าแต่งเร็วมากมีขั้นตอนไม่ค่อยเยอะมากมายนะคะสำหรับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทำให้ทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวอีบุญจะอ่านทุกคนเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะอีบุญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Just a touch of your love, just a touch of your.